สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียพามาเล่นเกมนะครับ ของใน app Dtac นะครับ เพื่อรับ 40 coin นะครับ เล่นเกมนะครับพี่หมีนะครับผมสำหรับใครที่ปีใหม่นะฮะยังไม่มี coin นะครับ หรือว่าอยากได้ coin เพิ่มนะครับ เรามาเล่นเกมนะครับผม เพื่อรับ บน app Dtac นะเพื่อรับ 40 coin นะครับ โอเค เป็นยังไงฮะเดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ นะครับเปิดเกมมานะฮะตอนนี้นะครับเขาแจกกี่ล้านสิทธิ์เนี่ย100 ล้านสิทธิ์นะครับ มีทั้งหมด 100 ล้านสิทธิ์แต่ว่ามีคนที่ทำได้เนี่ยอยู่แค่ 12,284 คนนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราเปิดเกมกันเลยนะครับ ที่จะรับ 40 coin นะครับ พี่หมีต้องปีนเขาไปถึงยอดนะถึงจะได้แต้มนะครับเริ่มเล่นจะมีเครดิตให้2ครั้งนะครับ โอเค ขึ้นไป อย่าให้ชนงูนะฮะ โอเค ขึ้นไป โอเคครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเรารับของรางวัลนะครับ วิธีการเล่นนะครับ พี่หมีนะครับผม โอเคนะฮะ ตอนนี้คือเราได้ภารกิจเราได้รับ 40 coin นะครับ สำหรับคนที่อยากได้ coin ฟรีนะฮะ อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ ที่ app Dtac นะครับผม สิ้นเดือนมกรานะฮะ 30 มกรานะครับผม ก็จะเป็นอาจจะเป็นเกมใหม่นะครับผม ซึ่งอาจจะยากกว่านี้นะฮะ เพราะเฮียเจอเกมที่ยากกว่านี้มากๆนะครับแบบตอบอะไรไม่ทันเลยคิด 10 วิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ